ที่ที่อันตรายที่สุดคือแม่น้ำและห้ามคุณเข้าใกล้เด็ดขาด อันตรายกำลังคืบคลานเข้ามา จงระวังตัวเจ้าเหมียว
หากมันจะเสียลงไปในน้ำไปเออจะทำก็เลยไอ้กาก จระเข้เท่ากับเด็กโปก
กันทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ICESUTASSGUYN นะครับ อ๋อทุกคนน่าจะเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่ากิจกรรมอะไรกลับมานะครับ เนี่ยนะครับ กิจกรรมสงคราม ไฮคูอะไรเนี่ย นั่นแหละ วันนี้ผมจะมาสุ่มกันนะฮะ เฮ้ย ตอนนี้เพชรผมมีประมาณ351เพชรเลยนะครับ ก็มาดูกันว่า มันจะได้บ้างหรือเปล่านะฮะ มา โอ้ผมอยากได้มากเลยชุดเนี้ย นึกว่าจะไม่เอากลับมาขายซะละ มีแต่ผมอยากได้ชุดนี้มากเลยนะครับเนี่ย ผมครึ่งขาวครึ่งน้ำเงินอย่างเงี้ยแนวผมเลย ไป เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาเอ้ยไม่ใช่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับกดสุ่มกันเลย โอ้โห กดครั้งแรกก็ต้อง270เพชรเลย ไป กดข้าม พับอุ้ย เอ้าออกเฉย What ครั้งเดียวได้ โอ้โหดวงดี โอ้โหครั้งเดียวได้เลยครับท่านผู้ชมลูกแก้วผมก็มี3ลูกพอดี เฮ้ยยอด แลกไปเลยนะฮะ นี่นะครับเราก็จะได้เป็นเซต เนวีเลนเดียกันนะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ว้าวสุดยอดไปเลย ว้าวว้าวยอดยอด เปิดใช้ไปเลยนะฮะ กดครั้งเดียวออกนะครับน้องๆ ดูเจ้าลิงตัวนี้ก็บ้าคลั่งนะฮะ <laughs> ดูไปแล้วเหมือนพี่สอนรามเลยนะฮะ เจ้าลิงบาบูน อ๋อนี่นะครับกดทีเดียวได้เลยนะ โอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีไว้เท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมกดติดตามให้ผมด้วยนะ